สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องพอใจพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้นะคะ หรือว่าโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0991299801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 38 ของน้องแล้วนะคะ วันนี้มีพระเครื่องมาทั้งหมด 40 รายการนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ เลือกดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่1นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีเรือแจวนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่1นะคะ จะมีเป็นแบบเจดีย์เป็นวัดแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่1นะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ นี่นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่1นะคะ พระสมเด็จนะคะ ต่อไปรายการที่2นะคะ รายการที่2นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่2นะคะ ส่องให้ดูให้ชมทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ นี่นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่2นะคะ ต่อไปรายการที่3นะคะ รายการที่3นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีเนื้อมวลสารนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีเนื้อมวลสารนะคะ แบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่3นะคะ องค์ละ200 บาททุกรายการนะคะ ต่อไปรายการที่4นะคะ รายการที่4นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่4นะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะ หน้าตาแบบนี้นะ ด้านหลังนะคะ จะมีเป็นร่องๆแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่4นะคะ ต่อไปรายการที่5รายการที่5นะคะ จะเป็นเลี่ยมกรอบกันน้ำเก็บผิวนะคะ องค์นี้รายการที่5นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่5นะคะ ดูเนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่5นะคะ ต่อไปรายการที่6นะคะ รายการที่6นะคะ องค์นี้เป็นพระกิ่งนะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่6นะคะ ด้านหลังก็จะมีตัวยันนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 6 นะคะ ดูความเก่านะคะ ต่อไปรายการที่ 7 นะคะ รายการที่ 7 นะคะ เป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 7 นะคะ ด้านหลังนะคะจะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 7 นะคะ ต่อไปรายการที่ 8 นะคะ เป็นพระพิฆเนศนะคะ เป็นพระพิฆเนศนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 8 นะคะ เป็นหล่อโบราณนะคะ พระพิฆเนศนะคะ เรียมกรอบกันน้ำเก็บผิวให้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 8 นะคะ ต่อไปรายการที่ 9 นะคะ เป็นเหรียญนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลนะคะ ใต้ร่มเย็นนะคะ องค์นี้รายการที่ 9 นะคะ ต่อไปรายการที่ 10 นะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ เสมาเจริญพรบนนะคะ หลวงปู่หงนะคะ เป็นรายการที่ 10 นะคะ เสมานะคะ ด้านหลังเป็นพระพิฆเนศนะคะ เพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขนะคะ องค์นี้นะคะ หลวงปู่หงรายการที่ 10 นะคะ ต่อไปรายการที่ 11 นะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 11 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 11 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อว่านแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะรายการที่ 11 นะคะ ต่อไปรายการที่ 12 นะคะ รายการที่ 12 นะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นนะคะ เหรียญพระอาจารย์มั่นนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 12 นะคะ ด้านหลังมีปีพ.ศ. 2514 นะคะ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ วัดเจดีย์หลวงพระอาจารย์มั่นนะคะ ต่อไปรายการที่ 13 นะคะ รายการที่ 13 นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ เป็นพระนางพญานะคะ องค์นี้รายการที่ 13 นะคะ ด้านหลังนะคะเป็นรอยกดนะคะ จะมีรอยนิ้วมือแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 13 นะคะ พระนางพญานะคะ ต่อไปรายการที่ 14 นะคะ รายการที่ 14 นะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 14 นะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ ด้านหลังนะคะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 14 นะคะ ต่อไปรายการที่ 15 นะคะ รายการที่ 15 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตานะคะ หลังแบบนะคะ แล้วก็มี ด้านหน้าจะมีรอยปิดทองนะคะ ด้านหน้าจะมีคราบมีรอยปิดทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 15 นะคะ ต่อไปรายการที่ 16 นะคะ รายการที่ 16 นะคะ องค์นี้นะคะ เหมือนพระคงนะคะ แต่เนื้อจะเป็นเนื้อผิวมีคราบเหมือนคราบสนิมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 16 นะคะ ต่อไปรายการที่ 17 นะคะ รายการที่ 17 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ วัดแหลมสอนะคะ องค์นี้รายการที่ 17 นะคะ ต่อไปรายการที่ 18 นะคะ เป็นพระกุนะคะ พระพุทธชินราชนะคะ เป็นพระกุพระพุทธชินราชนะคะ แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 18 นะคะ ต่อไปรายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 19 นะคะ เป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ชิมพีนะคะ องค์นี้นะคะ หลวงปู่โต๊ะปี 2516 อนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะคะ ด้านหลังเป็นรูปแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 19 นะคะ ต่อไปรายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ผางนะคะ วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะคะ หลวงปู่ผางนะคะ รายการที่ 20 นะคะ ด้านหลังมีปีพศ 12 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 20 นะคะ ต่อไปรายการที่ 21 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อชุบรักสีแดงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 21 นะคะ ด้านหลังนะคะเป็นหลังแบบนะคะ ด้านหลังองค์นี้เป็นหลังแบบนะคะ รายการที่ 20 นะคะ ต่อไปรายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นพระพญาเต่าเรือนนะคะ รุ่นมหาราบหลวงปู่หลิวนะคะ วัดไร่แตงทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 22 นะคะ ต่อไปรายการที่ 23 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ 23 นะคะ องค์นี้ด้านหลังนะคะจะเป็นร5นะคะ ด้านหลังองค์นี้เป็นร5แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะพระสมเด็จรายการที่ 23 นะคะ ต่อไปรายการที่ 24 นะคะ รายการที่ 24 นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อชุบรักนะคะ สีแดงนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อชุบรักสีแดงนะคะ ด้านหลังเป็นหลังแบบนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 24 นะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 25 นะคะ จะมีปีพศนะคะ 2459 นะคะ องค์นี้รายการที่ 25 นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 26 นะคะ เป็นเหรียญพระอุปชาคงวัดบางกระพร้อมนะคะ ปี 2484 นะคะ องค์นี้นะคะศิษย์สร้างถวายบูชาครูนะคะ หลวงพ่อนะคะ องค์นี้นะคะหลวงพ่อคงนะคะ เป็นรายการที่ 26 นะคะ ต่อไปรายการที่ 27 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 27 นะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีรอยโรยมวลสารนะคะ ด้านหลังองค์นี้จะมีรอยโรยมวลสารแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 27 นะคะ ต่อไปรายการที่ 28 นะคะ เป็นพระหูยานนะคะ เป็นพระหูยานนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 28 นะคะ ด้านหลังนะคะส่องให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ รายการที่ 29 นะคะ เป็นพระโพธิสัตว์พังพการนะคะ พระโพธิสัตว์พังพการนะคะ ด้านหลังนะคะ มีพญานาคปกแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะมีรอยจานทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ เป็นรายการที่ 29 นะคะ ต่อไปรายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 30 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นหลวงพ่ออะไรน้องไม่ทราบนะ องค์นี้รายการที่ 30 นะคะ ปีพศ 2459 นะคะ ด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 31 นะคะ เป็นเหรียญนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้รายการที่ 31 รุ่นอรหันต์นะคะอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะ องค์นี้นะคะที่ระลึกในงานฝังลูกนิมิตวัดแม่น้ำคูเก่านะคะ รายการที่ 31 นะคะ หน้าหลวงปู่ทิมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 32 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ 32 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ น้องส่องให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ เนื้อผิวสวยๆเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 32 นะคะ ต่อไปรายการที่ 33 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 33 นะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะรายการที่ 33 นะคะ ต่อไปรายการที่ 34 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ องค์นี้รายการที่ 34 นะคะ เป็นทรงระฆังนะคะ ที่ระลึกนะคะ เนื่องในงานผูกพัทธสีมาฉลองกุฏิณวัดบุญยืนนะคะ 52 จะอันนี้ก็คือจะเป็นปีพ.ศ. 2539 นะคะ หลวงพ่อเกษมนะคะ ต่อไปรายการที่ 35 นะคะ รายการที่ 35 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ พระคุณเจ้านะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญอาจาริยานุสติอนุสรณ์นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 35 นะคะ ต่อไปรายการที่ 36 นะคะ เป็นเหรียญคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมนะคะ เหรียญคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 36 นะคะ ด้านหลังก็มีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 37 นะคะ รายการที่ 37 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ ปี 2521 นะคะ ที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมานะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 37 นะคะ ต่อไปรายการที่ 38 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตารายการที่ 38 นะคะ นี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 38 นะคะ ต่อไปรายการที่ 39 นะคะ เป็นพญาเต่าเรือนนะคะ เป็นพระพญาเต่าเรือนนะคะ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ ชื่อรุ่นสุขใจนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 39 นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ 40 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะคะ จะมีพุทธจารย์โตนะคะ ด้านหลังนะคะจะมีพระพุทธจารย์โตแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 40 นะคะ เป็นรายการสุดท้ายนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ